สวัสดีครับพบกับช่องกบอ้วนนะครับแล้วก็มาชมนะครับผู้ใดเคยกินเนี่ยนะครับ <coughs> ขั่วแมงแข้งข้อนะครับนะครับ ขั่วแมงแข้งข้อตำเจียวนะครับ นะครับ นี่นะครับแมงแข้งข้อครับ อ่าผู้ใดเคยกินแน่เด้อครับว่านะครับ นะครับ แมงแข้งข้อนะครับ ที่อยู่กับต้นข้อนะครับ ที่อยู่กับต้นอ่าหมากข้อนะครับ นะครับโอ้ยมาขั่วตำเจียวนะครับหอมๆนะครับกำลังหอมเลยนะครับ นะครับ แมงแคงคอนะครับ ถ้าผู้ใดเคยกินก็ แซ่บแล้วครับ <laughs> แซ่บแล้วครับอ่าพอดีกระบวนก็ไปไต่เอานะครับ ไปไต่เอาไต่เอาสั้นลงกับบินลงมานะครับ นะครับอยู่กับต้นคอนะครับ นะครับ อยู่กับเตาไฟเก่านะครับนะครับกับพอกับเตาไฟเก่าแล้วครับเราขวใส่เอาพริกเลยนะครับ นะครับแล้วก็ที่มีใบหอมนะครับขัวลงน้ำกันเด้อครับเดี๋ยวนะครับแป๊บนึงครับ นี่นะครับมีใบหอมนะครับนะครับ ขัวลงน้ำกันได้นะครับนะครับขัวมีแข้งคอนะครับตำเจียวนะครับตำปกติใส่ปลาร้าใส่ผง แกงนัวนะครับ ปกตินะครับ หอมนะครับเอาเอาเอาปีกออกของนะครับนะครับปีกบางทีมันใหม่เอาออกความนะครับนะครับมันดีขิวนะครับ นะครับ นะครับ พริกก็เริ่มใหม่แล้วครับเดี๋ยวพอดีแล้วครับ ครับเอาไปตำเลยนะครับวันนี้ครับเสือสำเร็จแล้วนะครับสำเร็จนะครับสวัสดีครับ